สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับ คลิปนี้เรายังอยู่กับพระสมเด็จนะครับมาอยู่กับพระสมเด็จอีกสักหนึ่งองค์เนาะ องค์นี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะผมขออนุญาต พูดไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับพูดไว้ตรงนี้ว่า เป็นพระที่แบบต้องถามท่านที่เป็นสวจริงๆนะครับก็คือต้องคุยและถามกับท่านที่เป็นสวโดยเฉพาะท่านที่เป็นข้าราชการนะครับอดีตนะครับผมข้าราชการเก่า ซึ่งมีอายุอย่างน้อยต้องมี80อัพขึ้นไปถึงจะทราบดีแล้วผมก็ไปถามมานะครับผมก็ไปถามมาแล้วนะครับ ผมจึงตัดเอามาลงใหม่นะครับผมพระองค์นี้แรกเริ่มเดิมทีผมคิดว่าเป็นของหลวงปู่นาคนะแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมก็เคยบอกไว้ในคลิปว่าพระองค์นี้น่าจะเก่ากว่า ของหลวงปู่นาคเลย นะครับและอาจจะถึง คือก่อนปี85แล้วก็อาจจะถึงยุคสมเด็จโตด้วยนะครับ และแล้วก็เป็นจริงครับนะครับไปถามผู้รู้มานะครับผู้รู้มานะครับผมนะครับเดี๋ยวเกริ่นนำมาตรงนี้ปุ๊บผมขออนุญาต วงเล็บเกริ่นนำไว้ด้วยว่าพระองค์นี้มีทั้งคนเล่นและคนไม่เล่นนะครับจะคล้ายๆกับพิมพ์ สมเด็จหลังตาโล่นะครับแต่องค์นี้เก่ากว่าตาโล่เยอะครับนะครับจำนวนการสร้างก็ ว่ากันว่าก็เยอะพอสมควรนะแต่ปัจจุบันไม่น่าเชื่อว่าหายไปไหนหมดนะครับแล้วของเก๊มีไหมเขาว่ากันว่าของเก๊มีมานานแล้วด้วยนะครับมีมานานหลายสิบปีนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมี 40-50 ปีนะครับผม ครับขออนุญาตลงรายละเอียดเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าพระองค์นี้นะครับ ผมขอย้ำตรงนี้ไว้อีกทีนะครับ ว่ามีทั้งคนเล่นและคนไม่เล่น คนเล่น เท่าไหร่ก็ซื้อ ตราบที่พอซื้อได้ นะครับคนไม่เล่น ต่อให้องค์ละบาทเดียวเขาก็ไม่ซื้อ อันนี้ผมอาจจะพูดเองนะแต่ว่าผมเชื่อว่าคนเล่นมากกว่าคนไม่เล่นเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยของหายหมดเลยนะครับไม่ค่อยเจอเลยนะครับแล้วก็ยัดมีการยัดไปเป็นของหลวงปู่นาคด้วย ขนาดผมเองผมยังคิดว่าเป็นของหลวงปู่นาคเลยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับเป็นการดีเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมสาธุนะครับเป็นของหลวงปู่นาคก็ได้ไม่ใช่ของหลวงปู่นาคก็ดีครับก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเก่ากว่านะครับผมต้องกราบหลวงปู่นาคไม่ได้หมายถึงบูลลี่เนาะนะครับผมเพราะตัวผมเองก็นับถือหลวงปู่นาคก็มีหลวงปู่นาคเยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะลงรายละเอียดนะครับผมขออนุญาตวัดให้ดูก่อนว่าองค์นี้เป็นขนาดพิมพ์จัมโบ้ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์ประธานนี้เป็นขนาดจัมโบ้นะครับผมโดยนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ว่าจะวัดนะโดยมีความกว้างตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะครับผม โดยมีความกว้างองค์นี้อยู่ที่ 3.6 ถึง 3.7 เลยนะครับความกว้างอยู่ที่ 3.6 ถึง 3.7 เซนติเมตรนะครับผมความกว้างนะเฉพาะความกว้างอย่างเดียวนะเทียบเท่ากับพระสมเด็จ1องค์อย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าเราหั่นตรงนี้แค่นี้ เท่ากับพระสมเด็จ1องค์แล้ว นะครับ ขนาดความกว้างลองไปเอากระดาษมาขีดดูนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ขนาดเลยนะครับ ไม่ได้ว่าใหญ่เยอะมากหรือว่ามาประมาณกับหลวงปู่เทียนนะครับหรืออาจจะสูสีกับหลวงปู่เทียนนะครับผม คือมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.6 ถึง 3.7 เซนติเมตรส่วนความสูงวัดเป๊ะเป๊ะเปี้ยเปี้ยได้ที่ 5.5 เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวจะ ผิดพลาดไปเนาะ ไม่ผิดพลาดครับประมาณ 5.5 เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ 5.5 เซนติเมตรความกว้างอยู่ที่ 3.6 ถึง 3.7 เซนติเมตรนะครับผม ครับขออนุญาตลงรายละเอียดเลยเนาะเดี๋ยวมันจะได้ไม่เยอะไม่ยาวนะครับผมจริงๆแล้วอยากให้เข้าไปดูเองด้วยซ้ำผมได้รับข้อมูลมาปุ๊บผมก็รีบหาข้อมูลทันทีแล้วก็ได้ข้อมูลทันทีเหมือนกันนะครับผมพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จเรียกกันว่าเป็นพระสมเด็จกรุวังหน้า นะครับ เรียกว่าสายวังดีกว่านะครับเป็นกรุสายวังหน้าหรือว่าสายวังแต่สังเกตดีๆนะครับพระชุดนี้หายหมดเลยนะครับแล้วเจอแต่พระเก๊ๆซะส่วนใหญ่เป็นขนาดจัมโบ้บ้างอะไรเก๊บ้างเนื้อแข็งปักเนื้อเป็นปูนเลยก็มีนะครับ พระแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสายสมเด็จแบบนี้นะต้องบอกว่า ถ้าเกิดพระชุดนี้ไม่มีจริงหรือไม่เล่นนะครับ ทำไมมีของเก๊ อันนี้คือหลักการนะหนึ่งละทำไมถึงมีของเก๊ออกมาระบาดนะครับผม ทีนี้เก๊แท้ดูยังไงคนเล่นพระเป็นก็คือดูตาเปล่าก็แท้ละ ดูตาเปล่าก็เก๊ละอะไรอย่างเงี้ยดูตาเปล่าเลยเก๊แท้นี่ดูตาเปล่าเลยนะครับผมเพราะพระองค์นี้นะครับเนื้อคล้ายสมเด็จทุกอย่าง ประวัตินะครับคือคร่าวๆสร้างไว้3ครานะครับผมสร้างไว้3ครานะครับ3ครา3ครั้งด้วยกันนะครับสร้างครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2408นะครับ2408นะครับสร้างครั้งที่2พ.ศ. 2411นะครับก็คือ2411นะครับผม สร้างครั้งต่อมาเดี๋ยวผมขออนุญาต เมื่อกี้นี้อ่านอยู่หยกๆนะครับ ก็อยู่ประมาณปีพ.ศ. 2425นะครับทีนี้ เรามาพูดถึงว่าถ้าสร้างครั้งที่3นะครับครั้งที่3นี่แน่นอนครับไม่ทันสมเด็จโตแน่นอนนะครับ ไม่ทันสมเด็จโตแน่เพราะว่าสมเด็จโตท่านมรณภาพปี2415นะครับผมทีนี้องค์นี้ถ้าสร้างปี08 2408หรือสร้างปี2411ก็ทันทีนี้ต่อให้ไม่ทันนะครับผมสร้างในปี2425ในประวัติของพระกรุวังหน้า ท่านลงไว้รายละเอียดว่า ทุกครั้งทุกคราที่สร้าง ให้กู่วังหน้าในกลุ่วังหน้านะครับผมในสายวังเนี่ยแหละนะครับ ทุกครั้งที่ลงนะครับก็จะใช้มวลสารต่างๆเนี่ยนะครับของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีมา มีส่วนผสมลงไป ทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล เพราะฉะนั้น ถ้าองค์นี้เป็นปี 08 แน่นอนครับสมเด็จพุทธจารย์โตท่านร่วมปลุกเสก นะครับ2411แน่นอนครับ สมเด็จโตท่านก็ร่วมปลุกเสก มา2425แน่นอนครับไม่ทันละนะครับแต่ก็ยังเป็นผงใช้ผงอยู่ใน ของท่านสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีมาอยู่ดีนะครับผมแล้วทีนี้ เราก็มาพูดถึงว่า สร้างเนื่องในวาระอะไรนะครับก็สร้างเนื่องด้วยวาระ เหมือนกับเถลิงถวัลย์นะครับให้กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับหรือรัชกาลที่5ของเรา นะครับในหลวงรัชกาลที่5ของเรานะครับ แล้ว แจกให้กับพวกข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ไปกระทั่งถึงชั้นเล็กนะครับชั้นผู้น้อยกระทั่งประชาชน นะครับแจกกระทั่งประชาชนนะครับและสร้างเนี่ย เรานึกอย่างนี้กูวัดพระแก้วเนี่ยมีอะไรบ้าง กูวัดพระแก้วนะดูเนื้อหานะครับองค์นี้นะครับจะคล้ายๆกับวัดระฆังใช่ไหมครับคล้ายๆบางพรมวัดระฆังเนี่ยนะครับแล้วกูวัดพระแก้วที่ดังๆที่เป็นหมื่นนะครับเล่นกันหลายหมื่นเป็นหมื่นนะครับก็เป็นพิมพ์นาคปลกใช่ไหมครับองค์จะเล็กกว่านี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จทั่วๆไปแต่พิมพ์จัมโบ้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอามาหยิบยกมา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับในปัจจุบันเนี่ยไปถามผู้หลักผู้ใหญ่มาเขาบอกว่าถูกเก็บหมดไงเพราะว่าอยู่กับพวกข้าราชการใหญ่ๆ ข้าราชการข้าราชบริพารสมมุตินะเราเปรียบในปัจจุบันนี้นะให้นายพลนะ ระดับนายพลนายพัน หรือต่ำสุดก็คือร้อยเอกผู้กองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ให้กับเจ้าขุนมูลนายต่างๆนะครับอย่างตระกูลบุญนาคหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมที่มีการลงรายละเอียดไว้นะครับ แล้วจึงทำให้ทุกวันนี้พระชุดกุวังหน้าเนี่ย หายหมด อยู่กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หมดอะไรเงี้ยหมดนะแล้วลูกหลานก็เก็บยาวอะนะครับผมเขาก็ไม่อยากจะปล่อยไม่มีใครเอามาปล่อยอะ มันจึงทำให้หายไปได้แต่เพียงมีการลงบันทึกไว้และกล่าวขานไว้ว่ามีการสร้างไว้นะครับกู่วังหน้านะครับ กู่วังหน้ามีการสร้างไว้ยังมีการลงอีกนะว่า พระกู่วังหน้าเนี่ยนะเมื่อเอาไปลงกรุที่วัดพระแก้วแล้วเนี่ยนะกรุยังแตกเมื่อปีพ.ศ. 2523 หลังจากแจกแล้วนะแจกไปแล้วเนี่ยรับนับหมื่นองค์นะครับหลายหมื่นองค์สมัยก่อนเนาะแล้วที่เหลือว่ากันว่าสร้างถึงแสนสองแสนองค์ประมาณเนี่ยนะครับเป็นแสนองค์อ่ะพูดง่ายๆเอางี้ดีกว่า นับแสนองค์อะแต่ว่ามีแจกไปแล้วหลายหมื่นองค์ที่เหลืออยู่อีกประมาณสักเกือบแสนองค์หรือ 6-7 หมื่นองค์อะไรเงี้ยนะครับเขาลงรายละเอียดแค่นี้เองนะ แล้วก็นำไปลงกลุ่ นะครับแล้วกลุ่ไปแตกเมื่อปีพ.ศ. 2523 นะครับแล้วณจุดนั้นหรือเปล่าจึงทำให้พวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ได้แจกในปีนั้นด้วย ก็ได้ไปด้วย นะครับจึงทำให้พระไม่มีหมุนเวียนไงไม่มีออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่มีแต่คำบอกเล่ากล่าวขานกันจนกระทั่งมีประการบันทึกนะครับ ใครรู้เรื่องกุวังหน้าที่เป็นพิมพ์สมเด็จนะที่เป็นพิมพ์สมเด็จต้องวงเล็บก่อนว่าเป็นพิมพ์สมเด็จแบบนี้นะ การต่อมานะครับผม หลังจากเสด็จพ่อร5แล้วขึ้นร6เนี่ย ก็จะมีสร้างเรื่องกุวังหน้าวังหลังขึ้นมาอีกแต่ว่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งละ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ในรูปแบบต่างๆนะครับผมซึ่งไม่ใช่เป็นรูปแบบของพิมพ์สมเด็จว่ากันว่ากุวังหน้าจริงๆของพิมพ์เนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยเป็นพิมพ์สมเด็จ นะครับท่านลองไปหาอ่านดูได้นะเนี่ยผมก็ถึงบางอ้อเนี่ยแหละนะครับผมท่านลองไปหาอ่านดูได้นะครับหรือว่าพิมพ์ใน Google เลยว่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่จัมโบ้กุวังหน้า นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็จะมีประวัติลงมาให้เสร็จสับเลยนี่ผมไปถามเขามาเนี่ยผมถึงจะรู้จากนั้นนะผมค่อยมาหาข้อมูลแล้วมันก็เป๊ะแล้วทีนี้จะดูยังไงว่าเก๊แท้ ถ้าท่านรู้ถ้าท่านเล่นพระเป็นดูพระเป็นท่านจะรู้เลยว่าเฮ้ยพระสมเด็จนะเนื้อผงนะถ้าแท้จะต้องดูยังไงไม่แท้จะต้องดูยังไง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกให้ดูด้านหลัง องค์นี้สวยคมสมบูรณ์มากนะ ใน Google นะผมยังเห็นอยู่เพจหนึ่งนะเขาลงนะ เขาขายนะเป็นหมื่นนะเขาขายเป็นหมื่นก็แล้วกันแหละแล้วเขาก็ลงรายละเอียดด้วยท่านลองพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า พระสมเด็จจัมโบ้นะครับกู่วัดพระแก้ว เดี๋ยวจะมีขึ้นมาแล้วท่านก็ลองค้นๆดูว่าพิมพ์คล้ายๆกันอย่างนี้นะครับดูนะมีพระสอยาวอย่างนี้นะครับพระเกศอย่างนี้ นะครับแล้วเข้าไปดูนะครับเขาก็จะมีลงรายละเอียดไว้เหมือนกันนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าใครจะเล่นหรือไม่เล่นเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าบอกไม่เล่นทำไมปัจจุบันนี้พระชุดนี้หายหมดเลยไม่ค่อยมีออกมาหมุนเวียนเลย ผมสันนิษฐานนะว่า เขาไม่หยิบยกมาเล่นหรืออะไรเนี่ยบางคนก็มีเก็บเงียบ อันนี้ผมสันนิษฐานนะ หรือบางคนแบบว่ามันหาไม่ได้ไงก็เพราะมันหาไม่ได้ไงเขาถึงไม่ได้หยิบยกออกมา แล้วรอเวลาหรือเปล่ารอเวลาว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะก็ออกมาและคนที่เก็บเยอะที่สุดอ่ะ คนนั้นจะได้ผลประโยชน์มากที่สุด นะครับสำหรับท่านทั่วไปเนี่ยท่านที่เป็นสายมูเนาะ ถ้าคิดถึงพุทธคุณแล้วก็ผมว่าทีเด็ดเลยผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะพระเนื้อคล้ายสมเด็จทุกอย่างเลยไม่ว่าเนื้อคล้ายบางขุนพรหมวัดระฆัง นะครับแล้วมันดูง่ายผมเคยบอกเสมอว่า พระสมเด็จไม่ว่าเป็นวัดเกต บางขุนพรหมวัดระฆังผมชอบดูด้านหลังว่ามีรอยแม่ปัดแม่พิมพ์ไหมถ้ามีนะโอ้ยผมจะชอบมากเพราะว่าผมไปอ่านประวัติมาอย่างที่ว่าไงพิมพ์ไปแจกไปปัดไปปัดไปแจกไปปัดไปแจกไปบางทีจะมีเส้นๆขึ้นแล้วองค์นี้ก็มี องค์นี้ก็มีเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนาะนะครับระหว่างส่องให้ดูปุ๊บผมขออนุญาตเปิดราคาเลยนะใครเอาได้เอานะครับผมนะครับย้ำอีกทีว่า พระสมเด็จพิมพ์จัมโบ้ใหญ่กุวังหน้านะครับ มีทั้งเล่นและไม่เล่นนะถ้าใครชอบจัดไปครับนะครับองค์นี้แท้อย่างดูง่ายอ่ะสบายตาขึ้นคอสบายใจอ่ะนะครับผมใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาเลยครับผ่านเลยครับนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย ผมขายไปแล้วผมจะได้เงินไปใช้ได้ท่านได้ผ้าไปแล้วท่านจะอาราธนาขึ้นคอหรือไปต่อก็สุดแท้แต่ท่าน พระองค์นี้มีส่วนผสมผงวัดระฆังบางขุนพรหมแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมและเป็นพระรุ่นเก่าเก่ากึกก็แล้วกันนะครับผมโอเค ระหว่างส่องไปนะ ระหว่างส่องไปก็เดี๋ยวบอกราคาไป องค์นี้นะครับผม เอาไป section แรกเลยนะครับถือว่าเป็น section แรกแล้วนะครับเอาไป 5,000 บาทก็พอนะครับเขาเล่นกันหมื่นกว่านะเขาขายกันถึงหมื่นกว่าดีดูรอยปัด ดูรอยปัดแม่พิมพ์แม้กระทั่งข้างหน้ายังมีเลยดูดิครับนะครับเห็นไหมครับเห็นเป็นเส้นๆไหมครับ เนี่ยรอยปัดแม่พิมพ์ ข้างหลังก็มีนะ เดี๋ยวจะให้ดูขอบ คือเนื้อหาสมเด็จยังไงอย่างนั้นน่ะนะครับเพียงแต่ว่าองค์นี้ทำไมเนื้อไม่จัดก็เพราะเจอคนที่มาแขวนน่ะมันน้อย ข้อที่หนึ่งแขวนแล้วมันต้องโดนเหงื่อเยอะๆมันเนื้อมันจะจัดขึ้นใช่ไหมครับทีนี้องค์ใหญ่ปุ๊บเนี่ยน้อยคนที่จะแขวนแต่ไม่ใช่ไม่มี นะครับสมัยก่อนโอ้โหเขาเรียกว่ารุ่นขี่ม้ายิงปืนน่ะชอบมากเลยนะครับระดับสวเนาะเขาชอบองค์ใหญ่ๆมากเขาบอกใส่ผ้าแล้วองค์ใหญ่ๆแล้วอุ่นใจอ่ะ เนี่ยครับสมัยก่อนไปนะรู้จักกับปลัดคนหนึ่งนะครับที่ท่านเกษียณแล้วก็ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับเสียไปแล้วแกเสียไปแล้ว แกบอกเลยแกเป็นปลัดแกก็ขี่ม้ายิงปืนไล่จับผู้ร้ายเลยขอบอกแล้วก็ชอบนักเลยแขวนใหญ่ๆแล้วมันรู้สึกมันอุ่นใจไงแกบอกมันอุ่นใจ เนี่ยดูนะครับ ดูขอบ แม้แต่ขอบยังมีการ คล้ายๆแต่งคล้ายๆแบบฝน เนี่ยคล้ายๆฝนเลยอ่ะ องค์นี้นะครับ section แรกเลยเอาไป 5,000 บาทนะครับเขาขายกันหมื่นกว่านะลองหาในข้อมูลใน Google ได้นะ เอาไป 5,000 บาทนะครับรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผม section แรกนะ และดูครับดูความเก่าของการยุบตัว เนี่ยเห็นไหมดูการหดตัวนี่มีรอยปัดแม่พิมพ์ด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยผมชอบมากเลยที่มีรอยปัดแม่พิมพ์เนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงไงที่ไปอ่านข้อมูลมานะไปหาข้อมูลมา เนื้อสมเด็จอะยังไงก็อย่างนั้นเลยชัดๆเลยครับ นะครับ section ต่อไป ขึ้นหมื่นนะผมบอกไว้ก่อนเลยตรงนี้ section ต่อไปขึ้นหมื่นนะครับสำหรับท่านที่เล่นนะท่านที่อยากจะเก็บนะครับท่านที่นะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับมีทั้งคนเล่นและไม่เล่นนะครับท่านที่ไม่เล่นก็เข้ามาดูเฉยๆก็ดีใจแล้วครับนะครับถ้าท่านเช่าบูชาไปก็ขอบคุณ พระแท้มันดูสบายตาเลยขึ้นคอสบายใจ นะ พระอย่างนี้ใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายเนี่ยดูรอยปัดแม่พิมพ์ครับมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยขอบอก รอยยุบตัวเห็นไหมครับ โอ้โหเอาได้เอานะผมบอกได้เลยว่า section ที่2นะครับ section เดียว1ไม่เกินเดือนหรือเดือนกว่าๆอะไรถ้ารู้ก่อนก็เปลี่ยนก่อน section ต่อไปหมื่นครับขึ้นหมื่นครับบอกเอาเลยบอกได้เลยตอนนี้นะครับบอกตอนนี้ไปก่อนเลยนะครับใครต้องการนะครับรีบแคปหน้าจอนะครับแล้วส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมส่งรูปที่ท่านแคปเนี่ยนะครับสมมุติอยากได้องค์นี้ก็แคปองค์นี้นะครับผมแล้วก็ ส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับผม เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่าผมยังทำไม่ได้ใครต้องการรีบแคปหน้าจอด่วนนะครับเพราะว่า section หน้าองค์นี้ขึ้นหมื่นเลยนะครับผมเอาตอนนี้แค่ 5,000 นะครับผมแคปหน้าจอเลยครับแสดงเจตจำนงว่าท่านต้องการเช่าบูชาพร้อมเช่าพร้อมโอนและแคปหน้าจอเข้ามาที่ ID Line นะครับผมไม่เลขซ้ำย้ำอีกทีนะ 0846786958 0846786958 ครับผมโอเคนะครับผมนะครับฟังไม่ทันกอกลับฟังไม่ทันกดไปที่ใต้ลิงก์นะครับจะได้เห็นอีกทีว่าเอ้ยราคาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ